สวัสดีครับ ผมวิศว brother นะครับ ไม่ได้มารีวิวนะครับ วันนี้มา unbox นะครับผมกับลำโพงสัญชาติเยอรมันนะครับ เจ้า ELAC นั่นเองนะครับผมกับรุ่นนะครับ Debut CONNEX นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้นะฮะเป็นตัว demo ที่ผมจะ unbox ให้ดูเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมาดู unbox กันแล้วนะครับคลิปถัดไปค่อยมาดูในเรื่องของรีวิวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่ม unbox เลยนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องใหม่เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อนนะครับ ใหม่ๆสดๆจริงๆเลยนะฮะมีประกันศูนย์นะครับเห็นไหมครับนี่ทางเราไม่ได้ขายของหิ้วนะครับโอเคเราก็จะมากรีดกันเลยปุ๊บปะปะกล่องมันเนียบมากเลยนะฮะ ตัวนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีใบแผนผังมาเลยครับว่า ลำโพงตัวนี้นะครับใช้กับอะไรได้บ้างเห็นไหมครับว่ากับเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็ได้ เกมก็ได้ต่อจอมอนิเตอร์ก็ได้ต่อคอมก็ได้หรือต่ออุปกรณ์ดีเจก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับวางนอนหน่อยโอเค ดึงออกมา โอเคนี่นะครับพอเรา unbox ออกมาแล้วก็จะได้ ลำโพงสองข้างนั่นเองนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ตามนี้นะฮะนี่คือสดๆซิงๆเลยนะครับยังไม่มีอะไรเลยแต่ผมจะหยิบตัว accessory ออกมาให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวตัวลำโพงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคในตัว accessory นะครับก็จะมีรีโมทนะครับสามารถ control รีโมทได้เลยครับว่าจะเอาเป็นช่องลายไหนนะครับมีทั้ง Optic USB Phono นะครับแล้วก็เพิ่ม Extra Bass ก็กดตรงนี้ได้นะฮะบวกลบ volume ก็กดได้เลยนะครับ HDMI ก็ตรงนี้นะครับโอ้เจ๋งตัวที่แปะรองฐานลำโพงนะครับมีมาให้ทั้งสองข้างเลยนะครับถัดไปก็เป็นคู่มือในวิธีการต่อนะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะฮะ มีสายลำโพงมาให้นะครับ มีสายอะไรอีกมีสายไฟนะครับ สายสุดท้ายนะครับเป็นสาย HDMI ครับผมแกะมาให้ดูก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อ HDMI นะครับเอาไว้ต่อจอมอนิเตอร์ได้นะครับตัวนี้นะฮะก็คือให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าอยากจะต่อสายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบบลูทูธเนี่ยก็เล่นง่ายเลยนะครับตัวนี้เรามาเปิดลำโพงกันนะครับคู่แรก สวยงาม ฉ่ำโบ๊ะ โอ้โห สวย สวยเนาะสวยมากเลยนะฮะโอ้โห มันงามแต่อันนี้ข้างขวานะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีนึงครับว่าขวาซ้ายแยกกันยังไงนะครับ มับ ได้แล้วนะฮะโอเค นี่คือลำโพงที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ ELAC นะครับ Debut CONNEX นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสี black นั่นเองนะครับผม แต่ตัวลำโพงนะครับมีอยู่4สีนะครับ มี black มีสี oak มีสี orange นะครับ แล้วก็มีสี blue นะครับ มีหมด4สีนะครับ ตัวที่เราแกะออกมาเป็น demo นะครับเป็นแล้วก็ unbox นะครับก็คือตัวสีดำนั่นเองนะครับ ซึ่งคลาสสิกที่สุดละนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าข้างไหนเป็นข้างซ้ายของเรานะครับ ก็คือข้างนี้ครับผมเวลาเราฟังเพลงคือข้างที่มีตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ ก็คือมีพอร์ตต่างๆข้างซ้ายนั่นเองนะครับ ส่วนข้างอีกข้างหนึ่งนะครับเป็นข้างขวานั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้นะครับสัมผัสที่ผมจับดูแล้วนะครับ มันแน่นนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างแบบไม่ใช่งานค่อนข้างดิงานเนี้ยบเลยแหละครับ แล้วก็เป็นไม้ที่แบบเขาทำแบบเก็บงานมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวนี้ตัวหน้ากากเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ตัวพอร์ตต่างๆนะครับ ก็มีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าต่ออะไรตรงไหนบ้างนะเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวที่ใส่กับสายลำโพงนะครับ ก็จะบอกมาชัดเจนเลยนะฮะในจุดต่างๆ อยากจะบอกว่าถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยอย่างและนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องรีวิวนะครับ เราดูกันคร่าวๆเนี่ยเราสามารถใช้แทน soundbar ได้เลยนะ เราสามารถที่จะเอาไปฟังเพลงเล่นเกมดูหนังได้ครบถ้วนเลยด้วยลำโพงคู่นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันคุ้มค่าหนึ่งเลยนะครับ มันมีหลายพอร์ตเลย มีทั้ง optic ทั้ง HDMI นะครับ RCA นะครับ แล้วก็มีสายลำโพงนะครับ แยกแดงดำให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมี ground ด้วยนะครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดเยอะกันไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเป็นคลิปรีวิวไปนะครับ อันนี้ก็เป็น unbox กันก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับ จับดูแล้วเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่ ถือว่าเคลื่อนย้ายค่อนข้างง่าย วางบนโต๊ะคอมของเราเนี่ยถือว่าสบายเลยนะครับ แล้วก็ตัวการวางเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นลักษณะไซส์ประมาณนี้ครับ วางโต๊ะคอมได้นะครับ วางตรงหน้าทีวีก็ได้นะครับ ก็คือนั่งห่างๆก็ยังฟังแล้วเสียงก็ยังกระหึ่มชัดเจนนะครับ แล้วก็ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเนี่ยยังไม่ได้ลองฟังเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เสียงน่าจะมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยแหละ เดี๋ยวผมจะมาฟังแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะครับ โอเค แล้วก็ท่านใดนะครับ ถ้าสนใจนะฮะกับเจ้าลำโพง ELAC ตัวนี้นะครับ Debut CONNEX นะครับ ราคานะครับจากราคาเต็มนะครับ 26,500 บาทครับ เราไม่ขายนะครับ เราขายเพียงแค่ 19,500 บาทเท่านั้นนะครับ ประกันศูนย์ไทยนะครับผม โอเคนะครับ ท่านใดมีคำถามนะครับ ดูในคลิป Unbox แล้วนะครับ อยากจะถามนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวีโซบูเบอร์นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ